สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกคนครับ มื้อนี้ครับมาพบพ้อกับผมบ่าวนพคือเก่านะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเสียแนวทางนะครับแนวทางเลขเสี่ยงโชคนะครับงวดวันที่16ตุลาคมนะครับมาฝาก FC นะครับเนาะ เขียนแนวทางงวดวันที่16นะครับ งวด16ตุลานะครับ16เดือน10ปี64นะครับ สำหรับแนวทางนะครับก็ได้มาจากนะครับ เลขเสี่ยงโชค เกี่ยวกับความฝันนะครับฝันตองวดนะครับผม ซึ่งงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็ นะครับถ้า FC ได้ติดตามอยู่ก็สิได้มีเนาะครับ ก็จะไม่ได้เข้าตรงๆเนาะครับก็สิมาเข้าอยู่8338นี่นะครับแล้วก็71นะครับ งวดที่แล้วนะครับ ถือว่าเข้าตัวหน้านะครับ FC ครับถ้าใครได้เบิ่ง คลิป ก่อนๆเนาะครับเนาะก็สิเห็นอยู่ครับว่า มาต่องวดนะครับแต่ไม่ได้เข้าตรงๆนะครับ ครับงวดนี้ก็เลยเอามาฝาก FC นะครับ เพื่อ FC ท่านใดที่รอติดตามอยู่นะครับสำหรับคนสอบเสี่ยงโชคนะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่16นะครับ ตุลาคมพ.ศ. 2564นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ จะเป็นเลขฝันนะครับฝันเห็นนะครับรุ่นพี่นะครับที่เคารพนับถือในที่ทำงานเก่านะครับ รุ่นพี่ที่เคารพนับถือในที่ทำงานเก่านะครับที่รักทุกคนเลยฝันว่าได้ร่วมตัวกัน ไปเจอขบวนเสด็จนะครับขบวนเสด็จของเชื้อพระวงศ์นะครับผม ซึ่งเลขเสี่ยงโชคนะครับ ก็จะมีดังนี้นะผมแยกเป็น2อย่างนะครับอย่างแรกคือ เลขเสี่ยงโชคเกี่ยวกับฝันเห็นรุ่นพี่ที่เคารพรักในที่ทำงานนะครับทุกที่เลยที่ทำงานนะครับ แล้วก็2เลขจะเจอขบวนเสด็จเจอเชื้อพระวงศ์อย่างนี้นะครับเริ่มต้นอันแรกก่อนเลยนะครับ เลขที่ฝันเห็นนะครับรุ่นพี่ที่รักและเคารพในที่ทำงานนะครับ ตัวแรกเลยนะครับจะเป็นนะครับ6นะครับ60นะครับ60นะครับแล้วก็72นะครับ93นะครับ แล้วก็จะเป็น96นะครับ ส่วนจะคือตัวใหญ่แต่นอตัวหนังสือนะครับ14 15นะครับ 45 39นะครับ FC ก็ ไปขัดเอานะครับตัวใดที่มักนะครับก็ เลือกเอานะครับหรือมักเมดกะไปกลับกะ โอเคอยู่นะครับ39แล้วก็ต่อไปจะเป็นเลข3ตัวเนาะครับ451ครับ396นะครับ ตัวนี้เป็นเลข ฝันเห็นนะครับรุ่นพี่ที่เคารพ ที่รักในที่ทำงานนะครับ แนวทางงวด16ตุลาคมนะครับ64นะครับ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับชุดหนึ่งฝันเห็นขบวนเสด็จเชื้อพระวงศ์เนาะ ครับเดี๋ยวตามมาอีกอันหนึ่งเลยนะครับ ตัวหนึ่ง ตัวหนังสือ ฝันเห็นขบวนเสด็จเชื้อพระวงศ์งวดวันที่16เดือน10นะครับ16 1064แนวทางนะครับ ก็จะมีนะครับ09นะครับ09 26นะครับ87นะครับแล้วก็63 86นะครับ79นะครับ แล้วก็8 6 3แล้วก็7 9 8นะครับ โดยมากงวด2งวดติดที่ผ่านมานะครับมักสิมาออก ด้านหน้าแบบนี้นะครับ FC ก็ลอง ใส่วิจารณญาณนะครับเป็นแนวทางบางคำมักมาออกเลขหน้าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยชอบจะมาออกเลขหน้าแบบนี้นะครับ วันนี้อาจจะดูนะครับหลายตัวนะครับเพราะว่า ผมจะคัดออกมาให้คือเนี่ยครับ45 39นะครับ45กับ39ก็ดึงออกมาจาก2ตัวนี้นะครับเพราะว่า2งวดที่ผ่านมานะครับ เลขกับหวยก็จะชอบมาเข่า ประมาณนี้นะครับเลขหน้านะครับเหมือนกันนะครับ86นะครับ79นะครับที่ดึงออกมาให้นะครับ เดี๋ยวไปดูย้อนหลังก็ได้ครับย้อนหลังนะครับย้อนหลังให้นิดนึงนะครับ ครับย้อนหลังมาเป็นงวด1ตุลาคมนะครับงวด1ตุลาคมก็จะมาเข้านะครับ8338นะครับเลขท้าย2ตัวนะครับแล้วบนมาเข้า1771นะครับ แล้วก็ย้อนหลังมางวด เนี่ยครับ16กันยานะครับเข้า54นี่นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับงวดนี้บ่าวนพกันเลย คัดให้เลยครับเป็นนี่ครับ4539นะครับ แล้วก็8679นะครับ ครับสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับบ่าวนพก็ มีแนวทางมาฝาก FC ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมจังไหนเดี๋ยวก่อนวันที่16ถ้ามีนะครับถ้ามีก่อนที่16เดี๋ยวผมจะลงดูอีกนะครับ อันนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวนพขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ FC คงสิเบิ่งทันอยู่นะครับเพราะบ่าวนพเขียนให้เบิ่งแบบช้าๆแล้วนะครับ ช้าๆดูครับเพื่อมีโชคนำกันนะครับ FC ก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งด้วยครับ ขอให้ FC ทุกคนโชคดีนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับขอบคุณครับ